สภาสื่อภาคประชาชนอาเซียน เสนอรายการอาเซียนบ้านเราดำเนินรายการโดยสิบตำรวจโทสมชายศรีเย็นเลขาธิการสภาสื่อภาคประชาชนอาเซียน ครับวันนี้เราก็มาฟังกันอีกหนึ่งประเทศนะครับ เป็นประเทศไทยของเรานี่เองหรือว่าราชอาณาจักรไทย ตั้งอยู่บนคาบสมุทรอินโดจีนแล้วก็มาลายูในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็มีพรมแดนด้านตะวันตกติดกับประเทศลาวและประเทศกัมพูชาทิศใต้เป็น แดนต่อแดน กับประเทศมาเลเซียนะครับแล้วก็อ่าวไทยทิศตะวันตกติดทะเลอันดามันแล้วก็ประเทศเมียนมาแล้วก็ทิศเหนือติดประเทศเมียนมาและก็ลาว มีแม่น้ำโขงกั้นเป็นทางช่วงนะครับเป็นเป็นช่วงๆไป การปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยแบบมีรัฐสภา มีศูนย์กลางการบริหารราชการแผ่นดินอยู่ที่กรุงเทพมหานครแล้วก็แบ่งเขตการบริหารออกเป็นการบริหารราชการส่วนภูมิภาคได้แก่จังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดอำเภอแล้วก็ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบห้า ตำบลนะครับ และการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยได้แก่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลและก็องค์การบริหารส่วนตำบล พื้นที่ของเรานะครับมีประมาณ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางกิโลเมตรภาษาราชการก็คือภาษาไทยประชากรขณะนี้ประมาณหกสิบแปดล้านคนนะครับเมืองหลวงอยู่ที่กรุงเทพมหานครศาสนาส่วนใหญ่ก็เป็นศาสนาพุทธนะครับ ประมุขก็คือพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ นายกรัฐมนตรีขณะนี้ก็ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับรัฐมนตรีต่างประเทศก็นะครับก็ตอนนี้ก็มีรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยนะครับ ส่วนวันชาติของ ของไทยเนี่ยเป็นวันที่ห้าธันวาคมนะครับทางด้านของเศรษฐกิจเนี่ย มี จี ดี พี เนี่ยประมาณ สามร้อยสี่สิบห้าจุดหก พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับตระกูลเงินไทยก็เป็นเงินบาทของไทยนะครับแล้วก็เงินทุนสำรองเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดพันล้านดอลลาร์อัตราเงินเฟ้อร้อยละสามทรัพยากรสำคัญอัญมณีและเครื่องประดับยางพาราผลิตภัณฑ์ยางข้าว อุตสาหกรรมหลักนะครับสินค้าอุตสาหกรรมการบริการสินค้าอุตสาหกรรมการเกษตรสินค้าส่งออกที่สำคัญก็ยานยนต์และก็ส่วนประกอบเครื่องคอมพิวเตอร์อุปกรณ์และก็ส่วนประกอบเชื้อเพลิง อัญมณีและก็เครื่องประดับตลาดส่งออกที่สำคัญครับกลุ่มประเทศอาเซียนก็จะมีด้วยกัน ทั้งหมดนะฮะแล้วก็มีญี่ปุ่นสหรัฐอเมริกาและก็สหภาพยุโรปด้วยสินค้านำเข้าที่สำคัญก็มีน้ำมันดิบเครื่องจักรและก็ส่วนประกอบเครื่องใช้ไฟฟ้าและก็ส่วนประกอบเคมีภัณฑ์นะครับตลาดนำเข้าที่สำคัญก็มีญี่ปุ่นกลุ่มประเทศอาเซียน ทุกประเทศนะครับแล้วก็สหภาพยุโรปแล้วก็สหรัฐอเมริกา ครับจำนวนนะครับสถานเอกอัครราชทูตไทยในต่างประเทศมีทั้งหมด หกสิบห้า แห่งนะครับ จำนวนคณะผู้แทนถาวรแห่งประเทศไทยประจำสหประชาชาติก็มีสองแห่งก็มีที่นครนิวยอร์กนะครับแล้วก็นครเจนีวา จำนวนคณะผู้แทนถาวรแห่งประเทศไทยประจำอาเซียนมีหนึ่งแห่งนะครับอยู่ที่กรุงจาการ์ตา นะครับแล้วก็มี ภาคประชาชนที่อยู่ในสำนักงานเลขาธิการด้วยนะครับแล้วก็ จำนวนสถานกงสุลไทย ในต่างประเทศก็มีหมดยี่สิบหกแห่งจำนวน สำนักงานเศรษฐกิจการค้าในต่างประเทศก็มีหนึ่งแห่งอยู่ที่เมืองไทเปนะครับนี่คือประเทศไทยของเรานี่เอง